มื้อนี้ พ่อกับแม่ก็สิมาหาเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะว่าสิได้น้อยได้หลายปานใดก็ได้ เห็ดช่วงนี้สิเป็นเห็ดดินครับพวกเห็ด ไอ้นาแล
นาแลเห็ดหนางัวเห็ดกอขาว
พวกเห็ดละโงกเห็ดหยังก็มันเศร้าออกแล้วเนาะ ช่วงนี้จะเป็นเห็ดดินครับได้น้อยหลายก็
ไทยเบิ่งคือเก่า
สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่าล่ะครับไปเบิ่งนำกัน
มาฮอดนี่แม่ก็พ้อเห็ดกอขาวแล้ว
บัดที่นี่มาฮอดแล้วเด้อครับนี่เห็นแล้วครับ
เห็ดกอ
มันกำลังออกเนาะ นี่แหละครับนี่ที่เห็ดกอขาวนี่ นี่ดอก
หนึ่งแซ่บแซ่บ
กำลังออก
เห็ดถ่านตัวเฒ่า
เห็ดทานเนาะ
บ่แม่นเห็ดกอมันเดี๋ยวมันดำๆ
เห็ดทานเห็ดทาน
เห็ดถ่านเด้ออันนี้บ่แม่นเห็ดกอ แม่ว่ามันเห็ดกอ
ที่มองหนึ่ง มันกำลังออกครับเป็นดอกกระจีน้อยๆเนาะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ คือฝนที่ตก แต่ว่าฝนตกมันนี่หลายมื้อแล้วล่ะ ก็ เริ่มว่ากันขึ้นมาหาเบิ่งเห็ด ได้เห็ดได้หน่อไม้ที่สิได้หยังก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เห็นหน่อยได้หลายปานใดก็จังค่อยติดตามไปเรื่อยๆครับเนาะ
ผลงานว่าสิได้หลายปานใด ได้แล้วบ่
เอาบัดนี้ก็มาพ้อเจอเนาะ อันนี้มันเป็นเห็ด
ก็เฮ็ดนาแล
นาแลเนาะ
กะจี้เฮ็ดนาแล
มีแต่ดอกกระจีมันดอกกำลังเกิดใหม่น้อยๆหลายหลายมื้อ
มันน่ะ มันนี่
เป็นตาอ่อนซ้อนให้เด้อครับ
เฮาก็จะเลือกเอาแต่กะจี้ใหญ่
มันของจะสิออกใหม่
มันนี่
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ แต่มันดอกใหญ่นี่ก็สิได้บักหลายแหละครับ ได้ดอกน้อยเขาก็ถ่ายเบิ่งเขาก่อนเขาว่ามันเป็นจังได มันเกิดใหม่เนาะ
นี่ แม่นเบิดโอ้ยมันนี่
มันใต้หินน่ะนี่
ถ่ายเพิ่นเบิ่ง
ดอกน้อยๆมันเลยกระจีมัน กำลังจะออก เขาก็หาเลือกเอาแน่ดอกใหญ่ๆจักหน่อย
เอาพี่เอาพี่
ขึ้นมาแล้วเนาะ ก็ต้องเอาจักหน่อย จุ่มน้อยหลายเขาก็จงไว้มันใหญ่ก่อน เขาได้ขึ้นมามันก็บ่เสียเที่ยวเขาก็สิ พอได้ เอาไปแกงไปหยังจักเล็กจักน้อย
แม่นเบิดเลยเด้นี่
เป็นสายยาวขึ้นไปหลายครับ
กะจี้มันหลายขนาดเลย
ออก ฝนมันตกมันละออกหลายขึ้นไปฝนก็มี
อันนี้แหละ
ที่เอาอยู่บ่เห็ดกอขาแดง
มันหมักได้หัน
อันนี้
มันหมัก
เห็ดน้ำหมากแดงครับห้าคนก็ว่าเห็ดกอแดง ก็คล้ายเห็ดกอขาวเนาะ กินได้คือกันเอาไปแกงไปหนึ่งก็ได้ครับ อ่ะ เบิ่งไปเรื่อยๆครับบัดทีนี้
ไปเบิ่งเรื่อยๆ
นี่เห็ดดังงัวเนาะนี่เนาะ เห็ดหนางัวหลังงัวห้างคนก็เอิ้นเห็ดหนางัวเนาะ มันกำลังออกอยู่ในห้องน้ำเดียวนี่ นี่ดอกหนึ่ง มีอยู่นี่สองดอกงามงาม โอ้บัดที่นี่ก็มาพ้ออีกแล้วครับเห็น เป็นเห็ดละโงกขาวเนาะ กำลังออก แต่ว่าบ่หลายดอกเพราะว่ามันออกไปรอบนึงนะครับ เดี๋ยวจะเอากิ่มมาพ่อแม่พี่น้องดู ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกขาว กำลังออกใหม่ๆงามเลยจดจูบๆมันนี่ สองดอก
เห็ดละโงกขาวกัน
สามดอก มีสี่ดอก เดี๋ยวจุ่มหนึ่งเนาะ
เอาอยู่บ้านดอกบาน
อันนี้ดอกหวานมันเลย แต่ว่าก็ มาเบิ่งอันนี้ครับอันนี้ นี่มันยังน้อปฏิว่าดิเฮ็ดได้ครับนี่ก็ได้
เห็ดหำฟาน
เฮ็ดอันนี้เขาเอิ้นเฮ็ดหยังก่อ
เห็ดหำฟาน
เฮ็ดหำฟ้านเพิ่นว่า
บ้านเฮาเอื้อน
แต่ว่าทางอื่นจักเพิ่นสิเอิ้นเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้ ทางในมันสิเป็นจังได
เป็นดำๆดอกน้ำตาล
เป็นดอกออกสีน้ำตาลเนาะ นี่ครับเคยเห็นอยู่นี่กินได้เด้อเอาไปปิ้งหางคนเนาะ
กินดิบก็ได้
กินดิบก็ได้เพิ่นว่า แล้วแต่ผู้มักเนาะ
ผู้ลางคนก็ปิ้ง
อ่ะ อันนี้เห็ดละโงกขาวเนาะ มันออกรอบที่สอง ก็ได้แน่แล้วเนาะ ไปเรื่อยๆไป ลกขึ้นมานี่ก็พ่ออีกดอกหนึ่งเนาะ
มีไก่เพิ่นเบิ่ง
ได้เงา อันนี้ละโงกขาวมันออก
เฮ็ดละโงกขาว
มันละอึดแล้วเนาะ
นี่ จ้าดอกหนึ่ง งามๆอ่ะ ใส่กระตา
ได้ดอกหนึ่ง <laughs> รอมาบักไก่เฮ้ยพ่อดอกหนึ่ง <laughs> เอาดอกหนึ่งก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าละ <laughs> อ้าว ปัจจุบันนี้ละหลังจากไปเก็บเห็ด
นี่จ้า ผลงาน
ลงมาจากภูเนาะ
มันจะบ่ได้หลายปานใดเพราะว่ามันมีแต่ดอกน้อยๆแม่จ้ามื้อนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อ อาจจะหลายดอกน้อยมันหลายหลายก็ได้พอแกงอยู่จ้ามื้อนี้นี่เด้ ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดหน้างัวทั้งเห็ดหน้าแหล่ทั้งเห็ดอัน
ผสมเนาะ
หำฟานจ้ามื้อนี้ผสมผสานกันเห็ดเฒ่าไข่ก็มีนี่เด้
เห็ดละโงกขาว
เอา สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะอาจจะบ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งหลายปานใดมื้อหน้าก็สิไปเก็บไปหาหยังอีกก็สิถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่ามื้ออื่นมื้อฮื้อปานนี้มันอาจจะออกหลายจ้ะดอกน้อยมันหลายหลายกำลังออก สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวไทบ้านอีสานพะยาวแหน่เด้อจ้ะ เพิ่นก็บ่ได้มาดอกเพิ่นยากการยากงานเพิ่นมีแต่พ่อกับแม่ไปถ่ายให้เบิ่ง <laughs> มื้อหน้าพ่อกับแม่ก็สิไปถ่ายอีก อ้าว นี่ ได้พอแกงอยู่มื้อนี้ เห็ดทำฟันก็งามงามพุ่นน่ะ เห็ดละโงกก็งามพุ่นน่ะ ได้แกงหน่อยหนึ่ง <laughs>
เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
เออ
สำหรับคลิปหาเห็ดดินครับก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ โอกาสหน้าจะไปหาหยังกะสิมาถ่ายพ่อแม่น้องพี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นล่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวไทบ้านอีสานพาย่าว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับ